สวัสดีครับ ชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2560 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ วันนี้เวลา 9:34 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี จังหวัดชัยภูมิ ตั้งอยู่ภายในบริเวณสำนักงานศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน.อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ โดยเป็นห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีลำดับที่ 107 และเปิดให้บริการเป็นแห่งที่ 97 ของประเทศ ทั้งนี้หลวงพ่อสายทองเตชะธัมโม เจ้าอาวาสวัดเฉลิมพระเกียรติ วัดป่าห้วยกุ่ม ตำบลหนองโพนงาม อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ได้รับเป็นเจ้าภาพ และนำผู้มีจิตศรัทธาทอดผ้าป่าการกุศล เพื่อหางบประมาณก่อสร้างอาคารจนแล้วเสร็จ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสเจริญพระชนมายุ 60 พรรษา 2 เมษายน 2558 เพื่อเป็นจุดศูนย์กลางสนับสนุนเครือข่ายการเรียนรู้ในระดับหมู่บ้าน มีการกระจายโอกาสในการเรียนรู้ด้วยตนเองให้แก่ประชาชนในพื้นที่ชนบทที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมือง ให้ได้รับบริการแหล่งรวมสรรพความรู้ในรูปแบบที่หลากหลาย รวมถึงเป็นศูนย์แนะแนวการศึกษาและอาชีพให้กับประชาชน ภายในห้องสมุดมีมุมส่งเสริมการอ่าน มุมสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย มุมสร้างสรรค์การเรียนรู้สำหรับเด็กและเยาวชน และมีห้องเรียนรู้ต่างๆ อาทิ ห้องชัยภูมิ จัดแสดงนิทรรศการตามรอยเบื้องพยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ที่มีพระมหากรุณาธิคุณและพระกรุณาธิคุณต่อประชาชนชาวจังหวัดชัยภูมิ นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการภูมิปัญญาและวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดชัยภูมิด้วย เวลา 10:29 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลชัยภูมิ ทรงเปิดอาคารไวยทยรัตน์ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสำนักวิชาแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจัดตั้งขึ้น เพื่อเป็นศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิก โรงพยาบาลชัยภูมิ เป็นแห่งที่ 37 ภายใต้โครงการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบท เนื่องด้วยจังหวัดชัยภูมิมีประชากรค่อนข้างมาก และมีพื้นที่ขนาดเหมาะสมสำหรับเป็นสถานที่ศึกษาทางการแพทย์ เนื่องจากความหลากหลายของโรคในการศึกษาและให้บริการทางสาธารณสุข รวมทั้งเป็นสถาบันผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบทให้จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีอัตราการขาดแคลนแพทย์มากที่สุดจังหวัดหนึ่งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตลอดจนเพื่อพัฒนาขีดความสามารถในด้านวิชาการ และการให้บริการทางการแพทย์ในระดับที่สูงขึ้น ทำให้เพิ่มศักยภาพการให้บริการประชาชนได้มากขึ้น และลดภาระให้โรงพยาบาลศูนย์ข้างเคียง ในการรับส่งต่อจากเขตจังหวัดชัยภูมิ อาคารนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อเดือนธันวาคม 2559 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานชื่ออาคารว่าไวยทยรัตน์อันหมายถึงอาคารทางการแพทย์อันยอดเยี่ยม และพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธ.ประดับที่ป้ายชื่ออาคารด้วย โดยเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กสูง 7 ชั้น พร้อมอุปกรณ์ประกอบ มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ 6,852 ตารางเมตร ภายในประกอบด้วยห้องต่างๆ อาทิ ห้องเรียน ห้องหุ่นจำลองทางการแพทย์ ห้องประชุม ห้องสมุด ห้องออกกำลังกาย นอกจากนี้มีสำนักงานศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิก หอพักอาจารย์แพทย์ หอพักนักศึกษาแพทย์หญิง แพทย์ชาย และหอพักแพทย์เพื่อผู้ทักษะ แพทย์พี่เลี้ยง โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่นักศึกษาแพทย์รุ่นที่ 1 ศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิก โรงพยาบาลชัยภูมิ ชั้นปีที่ 4 และ ปีที่ 5 ปีการศึกษา 2559 รวมทั้งนักเรียนที่สอบได้คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา
ความดันโลหิตของผู้ป่วยคือผู้ป่วยเพศชายค่ะ
ได้เห็นแล้วว่ารุ่นพี่ๆก็มีความสามารถทั้งใน การศึกษาการ วิจัย แล้วก็การปฏิบัติงานต่างๆก็ทำให้เห็นว่าถ้าเราเรียนแล้วนี่ถ้าเรามีความตั้งใจดี มี ขยันขันแข็งในการศึกษาและในการ ศึกษาจาก ผู้อยู่ในความอารักขาคือผู้ป่วยนั้นก็จะดีนอกจาก มี เรื่องของความสามารถการเรียนความขยันขันแข็งแล้ว นักศึกษาน่าจะ ก็มี ความตั้งใจจริงที่จะช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์และก็ถือว่าเป็นการทำบุญทำกุศลอย่างสูงและจะที่จะมีผลส่งให้ นักศึกษาทุกคนมีความสุขความเจริญต่อไปและขอให้ตั้งใจให้ดีแล้วก็เป็นต่อไปเป็นแพทย์ที่ดีแล้วก็จะได้ช่วยเหลือชาติบ้านเมืองช่วยเหลือชุมชนและช่วยเหลือ ตนเอง ได้เกิดความพึงพอใจและมีความสุขในผลของงานขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่าน
เวลา 12:59 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลภูเขียวเฉลิมพระเกียรติ อำเภอภูเขียว ทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโม เจ้าอาวาสวัดป่าห้วยกุ่ม อำเภอเกษตรสมบูรณ์ เป็นผู้อุปถัมภ์การก่อสร้าง เป็นอาคารผู้ป่วยใน เนื่องจากมีผู้ป่วยทั้งประชาชน พระสงฆ์และสามเณรเข้ารับบริการเพิ่มมากขึ้น จนบางครั้งผู้ป่วยต้องนอนเตียงเสริมบริเวณช่องทางเดินของหอผู้ป่วยในพระสงฆ์และสามเณรต้องนอนปะปนกับประชาชนผู้ป่วย โดยได้รับพระราชทานชื่ออาคาร พร้อมเชิญตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ประดิษฐานบนอาคาร ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติของหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโม นิทรรศการการก่อสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติ และนิทรรศการ 50 ปี โรงพยาบาลภูเขียวเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาดใหญ่ 300 เตียง ดูแลประชากรในพื้นที่ 4 อำเภอ ได้แก่อำเภอภูเขียว คอนสาร เกษตรสมบูรณ์ และบ้านแท่น ที่ผ่านมามีจำนวนผู้ป่วยนอกเฉลี่ย 904 คนต่อวัน ป่วยด้วยโรคอาทิเบาหวาน ความดันโลหิตสูง และผู้ป่วยในเฉลี่ย 204 คนต่อวัน ป่วยด้วยโรคอาทิอุจจาระร่วง ปอดบวม ปอดอักเสบ รวมทั้งต้อกระจก โรงพยาบาลมีผลการดำเนินงานที่ประสบความสำเร็จ อาทิ การผ่าตัดถุงน้ำดีด้วยกล้องผ่านแผลผ่าตัดรูเดียว โครงการฟันเทียมและรากฟันเทียมพระราชทาน ช่วยผู้สูงอายุเคี้ยวอาหารได้ดีขึ้น โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้หลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมเฝ้า ถวายเงินสมทบทุนการกุศลสมเด็จพระเทพ และมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการต่างๆ อาทิการรักษาโรคไมเกรนด้วยหมวกดับไฟ ซึ่งเป็นการผสมยาสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นใส่ในหมวกให้ผู้ป่วยสวมใส่ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงเยี่ยมผู้ป่วย ผู้แทนผู้ป่วยหญิงอายุ 66 ปี ข้อเข่าเสื่อมทั้งสองข้าง ได้รับการผ่าตัดไปแล้วข้างหนึ่ง ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติสุข จึงเข้ารับการผ่าตัดอีกข้าง และผู้ป่วยชายอายุ 76 ปี เป็นต้อกระจกทั้งสองข้าง ได้รับการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ โดยในปีที่ผ่านมาโรงพยาบาลได้ผ่าตัดผู้ป่วยต้อกระจกไปจำนวนกว่า 900 คน ทำให้ผู้สูงอายุกลับมามองเห็นได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น
เตรียมใกล้จะออกถึงหมา